สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยังคงมีคลิปมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะฮะ เป็นประเด็นเกี่ยวกับนักเทรด 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มที่มี Growth Mindset กับ Fixed Mindset เนี่ยเขารับมือกับการขาดทุนต่างกันยังไงครับ และใคร จะ อยู่รอดและรวยนะครับ ได้ไอเดียมาจากออนไลน์นะครับ จาก Green Goblin Trader นะครับ เขาได้ยก ข้อมูลจากนักจิตวิทยาการเทรดนะครับ ชื่อเบรตสตีนบาร์เกอร์คนนี้ก็เป็น นักเขียนหนังสือเกี่ยวกับการเทรดจิตวิทยานะครับจิตวิทยาการเทรดชื่อดังนะครับ ก็ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาการเทรด และก็ยังเป็นนักเทรดด้วยนะครับ เขามีการทำเก็บข้อมูลนะครับ แบ่งนักเทรดออกเป็น 3 กลุ่มครับ ให้รับมือกับการพ่ายแพ้และการขาดทุนนะครับ นักเทรดกลุ่มแรกเนี่ยพอเจอการขาดทุนครับ จะหงุดหงิดครับ จะหงุดหงิดแล้วก็ move on ครับ แต่ก็ยังปล่อยให้ความคับข้องใจ เกี่ยวกับการขาดทุนนั้นยังคงอยู่ครับ จึง เพิ่มความเสี่ยงครับ เพิ่มความเสี่ยงแล้วก็ทำการ ซื้อขายในแบบที่ไม่สมควรครับ กลุ่มแรกนะคือ พอเจอการขาดทุนแล้วเนี่ย ก็ยังคงเทรดต่อไปนะ แต่ว่า ยังคงคาใจเกี่ยวกับการขาดทุนนั้นครับ เอาผลการขาดทุนนั่นแหละ ไปทำให้การเทรดนั้นแย่ลงครับ กลุ่มแรกนะ คือ ไม่สามารถ move on จากการขาดทุนได้ครับ พูดง่ายๆนะ กลุ่ม2เนี่ย พอขาดทุนจะหยุดเลย หยุดเทรดเลยครับ ออกไปจากโต๊ะทำงาน บางทีอาจหยุดงานไปเลยครับ ใช้เวลาว่าง เพื่อสงบสติอารมณ์ครับ แล้วก็ ไม่เอาการขาดทุนมาเป็นอารมณ์ครับ ไม่เป็นอารมณ์ แล้วก็ จะกลับมาเทรดก็ต่อเมื่อ จิตใจสงบลง แล้วก็ความ สมองมันโล่ง แล้วก็มีเหตุมีผล กลับมามีสติมีเหตุผลเต็มที่แล้วครับ กลุ่มที่2นะคือ ขาดทุนเนี่ย ก็ออกไปเลยครับ ออกไปจาก หน้าจอเลยหยุดเทรด ปล่อยให้ตัวเองสงบลงแล้วค่อยกลับมาเทรดอีกทีหนึ่งครับนะฮะ กลุ่มที่3เนี่ยหยุดเทรดครับ ออกจากการเทรดเหมือนกันครับ ปิดจอแล้วออกไปข้างนอกเหมือนกันแต่ เขาจะมีการศึกษาครับ วิเคราะห์ ว่าตัวเองพลาดอย่างไรครับ แล้วก็ค้นหาวิธีปรับปรุงฝีมือตัวเองครับ อีกทีนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยพอขาดทุน ก็ ยังคงให้การขาดทุนนั้นมีผลต่อการเทรดแล้วเอาไปเป็นเหมือน ปัจจัยกระตุ้นให้ตัวเองทำการเทรดที่แย่ต่อไปครับ กลุ่มที่2นี่พอขาดทุนแล้วก็ตัดจบเลย ทำตัวเองให้ สงบก่อน ทำหัวให้หายร้อนก่อน กลับมาเทรดทีหนึ่ง กลุ่ม3เนี่ยขาดทุนตัดจบเช่นกันแต่ว่า เอาเวลาหลังจากที่ไม่เทรดเนี่ยมาศึกษาผลการเทรดตัวเองว่า พลาดเพราะอะไรและหาวิธีการปรับปรุงครับ แล้วกลับมาเทรดใหม่ทีหนึ่งครับ ผลการเทรดของทั้ง3กลุ่มเป็นยังไงครับเขาบอกว่า คุณเบรตเนี่ยใช่ไหมเบรตสตินเบอร์เกอร์บอกว่า กลุ่มแรกเนี่ย ทำผลงานแย่สุดเลยครับเพราะว่า ยิ่งเทรดยิ่งเสี่ยงครับมีแนวโน้มที่จะเพิ่มความเสี่ยงแล้วก็ ทำให้ พอร์ตเนี่ย ย่ำแย่ ลดลงเสียหายแล้วก็มีแนวโน้มที่จะพอร์ตพังครับนะฮะกลุ่มแรกนี่คือแย่แล้วครับ พอร์ตพังเจ๊งเลยครับกลุ่มแรกเลยนะเพราะว่าอะไรครับ เทรดพอเทรดขาดทุนแล้วก็มีการ ไม่สามารถ move on จากการทุนได้เอาการขาดทุนเป็นอารมณ์แล้วก็มาเทรดเสี่ยงมากขึ้นมากขึ้นครับเหมือนกับนักพนันนะยิ่งแพ้ยิ่งเสี่ยงยิ่งแพ้ยิ่งเสี่ยงเพื่อเอาคืนเนี่ย แบบเนี้ยพังเลยครับพัง กลุ่ม2เนี่ยกลุ่ม2ได้ผลงานเดียวกลุ่มแรกนะคือไม่ขาดทุนครับไม่ขาดทุนไม่ขาดทุนมากมาย เพราะว่า พอกลับมาเนี่ยเขาก็จะมีการโฟกัสที่การปกป้องรักษาเงินทุนครับทำให้ คือมีการระมัดระวังความเสี่ยงมากขึ้นนะ แต่ประเด็นคือ เขาเทรดแบบ คือกลัวแพ้แต่ ไม่เติบโตครับกลุ่มที่2เนี่ย จำได้ไหมกลุ่ม2ทำไมกลุ่ม2พอขาดทุนแล้วก็เลิกครับ เลิกแล้วก็หยุดเทรดไปเลยออกไปทำอย่างอื่นให้หัวหายร้อนก่อนให้หัวเย็นๆก่อน แล้วก็มาเทรดใหม่ ด้วยเลยครับด้วยวิธีการเดิมครับมันทำให้แต่ว่าด้วยความที่เขารู้แล้วเขาผิดพลาดไงเขาเลย ระมัดระวังในการเทรดมากขึ้นแต่ไม่รู้วิธีแก้ไขปัญหาไง เทรดแนวทางเดิมแล้วก็เสี่ยงให้มันน้อยลงแต่ว่า ประเด็นคือโอเคละไม่ขาดทุนยับเยินเหมือนกลุ่มแรกแต่ว่าไม่เติบโตครับกลุ่มที่2นะ แต่กลุ่มที่3นะครับดีที่สุดครับ ไม่เพียงแต่รักษาเงินทุนตัวเองได้ หนำซ้ำนะครับ เขายังทำเงินได้อย่าง ต่อเนื่องสม่ำเสมอครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เขาเอาเวลา ที่หยุดเทรดนั้นไปเรียนรู้และปรับปรุงตัวเองไง ทำให้เขามี วิธีการตอบสนอง ที่ดีขึ้นครับมีกระบวนการที่ดีขึ้น พวกเขากลุ่มที่3เนี่ยใช้ ความพ่ายแพ้ เป็นเหมือนกับ เชื้อเพลิงเป็นข้อมูลในการปรับปรุงการเทรดของเขาครับ นี่แหละครับที่ ที่ทางคุณเบรดบอกว่า กลุ่มที่3นี่แหละเป็นนักเทรดที่มี growth mindset ครับ growth mindset เนี่ย เป็นสิ่งที่คุณแคโรลชเวกนะครับถ้าอ่านไม่ผิดนะ หนังสือที่ชื่อว่า mindset นะครับ mindset เล่มสี ไม่รู้ตอนนี้สีอะไรแล้วจำไม่ได้สีฟ้าๆนะครับ mindset เนี่ย growth mindset เป็นสิ่งที่เชื่อว่า เป็นบุคคลนะเป็น mindset ที่เชื่อว่า ความพ่ายแพ้นั้น ไม่ใช่ทางตันครับ แต่ความพ่ายแพ้นั้น มันเป็นเหมือนกับทางออกที่ดีครับ อุปสรรค เป็นข้อมูลในการ เรียนรู้และปรับตัวเองให้ดีขึ้นครับนะฮะตรงข้ามครับ กับ Fixed Mindset นะฮะ Fixed Mindset คือว่า เป็นกลุ่มคนที่เชื่อว่า ความสามารถของตนเองนั้น มีตั้งแต่เกิดครับเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ กลุ่มนี้จะกลัว อายและกลัวความล้มเหลวครับ พอเจอความผิดพลาดปั๊บเนี่ย จะไม่ยอม เรียนรู้จากมันเพราะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ โชคชะตากำหนดมาแล้วครับแพ้ก็แพ้เลยครับแพ้ก็แพ้เลย มันทำให้เขา ไม่สามารถพัฒนาได้อีกครับ ตรงกันข้ามกับ growth mindset นะ growth mindset คือเขาให้ความพ่ายแพ้ เนี่ยมันเป็น ตัวจุดประกายให้เขาพัฒนาขึ้นนะครับ นี่เป็นภาพที่ แบ่งแยกหรือว่าระบุชัดเจน ระบุถึงความต่างที่ชัดเจนของ Fix กับ Growth Mindset นะครับ Fix คือเนี่ยฮะคือ ชีวิตเขาจะมีแค่2ทางเลือกครับ การทำอะไรสักอย่างนะ คือ ถ้าชนะก็ชนะเลยครับเป็นทางตรงไปชนะเลยถ้าแพ้ก็แพ้เลยครับ การแพ้ครั้งเดียวคือจบเลยชีวิตเขาเลิกไปละ การเทรดเนี่ยขาดทุนครั้งเดียวก็ทุกอย่าง ก็ไปต่อไม่ได้ละจบละเกมเนี่ยจบละเขาเปลี่ยนมาอ่านใหม่เลยครับ แต่ growth mindset อีกอย่างนะครับคือเขาให้ความพ่ายแพ้มันเป็นข้อมูลในการพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้าไปครับ อาจจะก้าวไม่ไกลนะแต่ก้าวไปเป็นก้าวที่ พัฒนาไปเรื่อยครับเนี่ย พ่ายแพ้1พ่ายแพ้2เป็นการล้มไปข้างหน้าครับล้มไปข้างหน้าเรื่อยจนในสุดก็ไปถึงเป้าหมายได้ครับเนี่ย นี่เป็นความต่างของ Fixed Mindset ที่ไม่ชนะก็แพ้เลยครับแต่ว่า Growth ก็คือ แพ้เพื่อชนะแพ้เพื่อชนะแพ้เพื่อชนะแพ้เพื่อดีไปเรื่อยครับนี่เป็นความต่างนะครับ ในการเทรดนั้นผมว่า คนที่จะเทรดสำเร็จนั้นต้องมี growth mindset นะครับเพราะว่า เราต้องเจอการขาดทุนเจอสิ่งที่มันผิดหวังอยู่ตลอดเวลาครับเพราะว่า ตลาดไม่แน่นอนครับ1 2คือตลาดมันออกแบบมาเพื่อให้นักเทรดมันขาดทุนอยู่แล้วครับ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะมีมุมมองที่ดีที่เป็นบวกกับการขาดทุนกับความพ่ายแพ้นั้นจบเลยครับคุณจะกลายเป็นนักเทรดที่มี fixed mindset ทันที เพราะคุณจะไม่เรียนรู้พอคุณแพ้แล้วคุณก็ ใช้อารมณ์บุ่มบามหรือไม่คุณก็เลิกไปเลยคุณหยุดไปเลยครับแล้วกลับมาใหม่เมื่อคุณอารมณ์ดีอันนั้นไม่ใช่ครับเป็น Fixed Mindset แต่ถ้าเป็น Growth Mindset เนี่ยคุณแพ้ก็จริงครับแต่คุณรู้ว่าการพ่ายแพ้ครั้งนี้มันเป็นการพ่ายแพ้เพื่อจะไกด์ให้คุณ ได้เบาะแสที่ดีขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นคุณจะเรียนรู้จากมันแล้วพัฒนาและปรับปรุงให้ดีขึ้นโอเคละ ครั้งหน้าอาจจะแพ้แต่ว่าเป็นการแพ้แบบล้มไปข้างหน้าไปเลยครับและในที่สุดครับเมื่อคุณเทรดมากขึ้นแพ้มากขึ้นเรียนรู้มากขึ้นพัฒนามากขึ้นคุณก็จะไปสู่เป้าหมายได้เองครับ ได้ในที่สุดครับ แตกต่างจาก Fixed Mindset นี่คือ ยิ่งสู้ยิ่งแพ้ครับเพราะว่า มันไม่มีแนวทางในการปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตัวเองนะครับ ก็ถือเป็นไอเดียจะมีเล่มหนึ่งที่ผมเขียนกับเรื่องนี้คือนักเทรดฮีโร่นะครับก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับ mindset นะครับที่ผม เอามาเป็น เหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้กับนักเทรดที่อยากพัฒนาให้ดีขึ้นจริงมองการเทรดระยะยาวจริงนะครับก็ลองไปหาซื้อได้ที่ Facebook เพจ Zyo Books นะครับ ก็เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าจริงๆอ่ะ Growth Mindset กับ Fixed Mindset เนี่ย คนที่มี Fixed Mindset สามารถปรับเป็น Growth Mindset ได้นะ แค่คุณปรับความเชื่อครับว่าเนี่ย ชีวิตเราอ่ะ เราไม่ได้ถูกกำหนดมาโดยตรงหรอกเราสามารถเปลี่ยนโชคชะตาได้ถ้าเรามีความพยายามมากพอนะ ปรับความเชื่อให้มันดีขึ้นและทำคือ แทนที่จะหยุดแทนที่จะอยู่รอให้โอกาสมาหาคุณก็ต้อง สร้างโอกาสและเรียนรู้อ่านหนังสือให้เยอะครับอ่านหนังสือให้เยอะ ปรับความเชื่อแล้วก็ค่อยๆ มีการสร้างลูปนิสัยใหม่ๆให้คุณมีพัฒนาการที่ดีขึ้นครับ ในที่สุดคุณก็สามารถจะเปลี่ยนจาก Fix เป็น Growth ได้เองครับทุกคนเกิดมามี Fix Mindset หมดครับนะฮะไม่ใช่ใครจะเป็น Growth Mindset หรอก Growth Mindset มันเกิดจากการเรียนรู้เกิดจากการอ่านหนังสือเกิดจากการ เข้าไปสู่แหล่งความรู้ที่ทำให้เรารู้โอ้จริงๆเหมือนกับคุณเปิดโลกครับออกจากกะลา โลกนี้มันมีอะไรมากกว่า กะลานี่หว่ามันมีอะไรที่เราสามารถทำได้เชื่อได้ไหมนี่หว่าเนี่ยแบบนี้แหละมันทำให้เรามีมุมมองที่มันกว้างขึ้นนะครับ ก็เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ